เพื่อนๆฮะเราก็พาเพื่อนๆนะครับเดินทางมาถึงเมืองหนานหนิงนะครับอยู่ในมณฑลกวางสีนะครับอยู่ทางใต้ของจีนบรรยากาศนะครับที่เราเดินทางมาถึงนะครับผมก็เรียกได้ว่าบรรยากาศกำลังสบายเลยครับเพื่อนๆครับมันไม่หนาวจัดครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเมืองนี้อยู่ทางตอนใต้นะครับอากาศก็จะประมาณไม่เกินถ้าต่ำสุดเลยนะตอนกลางคืนอย่างนี้เลยนะก็ประมาณแค่17องศานะครับผมก็เดินแบบสบายๆชิลๆนะครับตอนนี้ครับเราก็ มาถึงเมืองนี้กันดึกแล้วนะครับผมนะพรุ่งนี้ฮะเรามีโปรแกรมนะครับที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับกับ Isuzu Press Trip Caravan กันนะครับผมในวันพรุ่งนี้ฮะเราจะออกเดินทางจากเมืองหนานหนิงนะครับไปเขตที่ติดกับชายแดนนะครับประเทศเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของน้ำตกเต๋อเทียนนะครับผมน้ำตกชื่อดังของเมืองหนานหนิงนี่เลยนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเป็นคล้ายๆกับน้ำตกในแองการาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นพรมแดนด้วยนะครับระหว่างประเทศจีนและประเทศเวียดนามเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันยิ่งใหญ่อลังการสมกับที่เราบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาดูหรือเปล่านะครับแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายและเรื่องราวระหว่างการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับคอยติดตามกันให้ดีกับเรานะครับใน Grand Prix Online นะครับไหนๆเราก็เดินทางมาถึงเมืองหนานหนิงแล้วเราจะเข้านอนเร็วมันก็ใช่ที่นะครับเพื่อนๆฮะเรามาเดินชมเมืองรับอากาศเย็นสบายนะครับแบบชิลๆแบบนี้กันดีกว่าครับในเมืองตัวเมืองหนานหนิงนะครับก่อนที่พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปยังที่ชายแดนอย่างที่ผมบอกกันนะฮะก็เมืองแห่งนี้นะฮะเป็นเมืองที่มีชนเผ่านะครับเป็นเมืองของชนเผ่าเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับผมชนเผ่าอยู่หลากหลายชนเผ่าเลยนะครับที่อยู่ในเมืองนี้นะครับหนานหนิงเนี่ยเป็นเมืองหลักนะครับของมณฑลกวางสีนะครับผมนะเป็นเมืองที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ แห่งหนึ่งในประเทศจีนเลยทีเดียวเนี่ยด้านขวามือของผมนั่นก็คือห้างพาร์คสันนะครับผมแล้วก็ที่เราเดินผ่านมานั่นก็คือห้างมิกซีนะครับผมซึ่งเป็นห้างขนาดใหญ่นะครับมีทั้งแบรนด์นงแบรนด์เนมนะครับมีขายรถอะไรมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเมืองแห่งนี้นะฮะเราจะ ไม่ค่อยเห็นรถยนต์ไฟฟ้าสักเท่าไหร่แต่มีนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าส่วนมากนะครับจอดกันเกลื่อนเลยเพื่อนมีไว้ ให้ใช้กันนะครับผมนะ เลนข้างๆของเราเนี่ยตรงฟุตบาทขนาดใหญ่แล้วก็จะมีเลนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเลนของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ และนี่คือโรงแรมที่เรานอนครับเพื่อนๆครับคราวพลาซ่าโอ้โห อลังการงานสร้างเลยครับเพื่อนครับอีซูซุก็จัดให้ฮะ ไปวันนี้เราพักผ่อนกันก่อนฮะเพื่อนๆฮะแล้วพรุ่งนี้เราพร้อมไปลุยกันนะฮะ อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ฮะผมนั่งรถบัสนะฮะยังคงนั่งรถบัสเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะครับผมก็เดินทางออกมานอกเมืองฮะหลังจากที่เมื่อวานฮะเราได้เดินเล่นในเมืองหนานหนิงกันแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะเรานั่งรถออกมานอกเมืองประมาณ3ชั่วโมงครับเพื่อนๆครับเพื่อมาเที่ยวกันที่น้ำตกเต๋อเทียนนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่มีพรมแดนทั้งสองฝั่งนะทั้งจีนและเวียดนามอีกด้านหนึ่งเป็นจีนอีกด้านหนึ่งเป็นเวียดนามเดี๋ยวเราเข้าไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของน้ำตกเต๋อเทียนแห่งนี้กันครับ ก็หลังจากที่เรา ซื้อตั๋วเข้ามานะฮะแล้วก็นั่งรถบัสท้องถิ่นเข้ามานะเพราะว่าก็เหมือนบ้านเรานะฮะเพื่อนๆฮะก็ไม่ให้รถ ส่วนตัวเข้ามานะครับถ้าเป็นคณะทัวร์เนาะนะก็จะต้องนั่งรถบัสของ คนท้องถิ่นเข้ามานะครับผมแล้วก็เข้ามาถึงตรงนี้นะฮะเราก็จะ ผ่านเกตเข้าไปเพื่อไปยังจุดชมวิวนะครับซึ่งเป็นทางบันไดดีๆนี่แหละครับข้างหน้าเนี่ยครับเดิน นะครับขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูวิวที่อยู่ตรงหน้ากันไปครับ และนี่คือน้ำตกเต๋อเทียนครับเพื่อนๆครับผมก็ อย่างว่าฮะเรามาเที่ยวน้ำตกตอนหน้าหนาวครับน้ำก็จะน้อยนิดนึงฮะก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับผมแล้วด้านล่างก็เดี๋ยวเราลงไปล่องแพไปดูน้ำตกใกล้ๆกันไปครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆฮะวันนี้เป็นการเดินทางนะครับวันที่2นะครับคืนที่2ของเรานะครับในประเทศจีนนะครับผมตอนนี้ฮะเราอยู่ที่ Lux นะครับ Hotel นะครับนี่โรงแรมที่แบบเรียกได้ว่าหรูที่สุดติดอันดับ1ใน10นะครับและก็แพงที่สุดของประเทศจีนเลยทีเดียวนะครับเราอยู่ที่มณฑลกวางสีเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเราไปดูน้ำตกกันมานะครับแล้วเราก็มาพักกันตรงนี้อยู่ใกล้ๆครับบริเวณเดียวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะเริ่มออกเดินทางกันอีกครั้งครับโดยรถบัสนะฮะเราจะข้ามแดนไปที่ประเทศเวียดนามกันวันนี้นะครับผมซึ่ง Isuzu D-Max 2.2 Max Force เป็นรอเราอยู่ที่ชายแดนประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางข้ามแดนกันไปที่ประเทศเวียดนามกันครับไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกขนาดไหนไปครับ ตอนนี้ฮะเราก็เดินทางมาถึง เมืองสุดท้ายตรงติดด่านชายแดนเลยนะครับ จีนเวียดนามนะครับ ก็เมืองแห่งนี้นะเมื่อกี้เราผ่านมาเนอะก็เห็นสถาปัตยกรรมนะบ้านเรือนต่างๆนี่คล้ายๆกับไทยนะมีจั่วมีอะไรด้วยเขาเป็นไทยจ้วงมั้งรู้สึกนะครับพูดภาษาคล้ายๆไทย แล้วพอเราข้ามแดนไปที่ทางประเทศเวียดนามเนี่ยก็จะกลายเป็นไทยดำนะชนเผ่านะอย่างที่ผมบอกนะเมืองนี้มันเป็นเมืองแห่งชนเผ่าเนาะผมก็จะมีหลากหลายชนเผ่าอยู่บางชนเผ่าก็พูดภาษาคล้ายๆไทยนะครับผมหลังจากนี้ฮะเราข้ามแดนไปที่ประเทศเวียดนามก็จะมีรถนะครับ Isuzu D-Max นะครับ 2.2 Max Force นะครับจอดรอเราอยู่ นะครับเราได้ขับรถกันสักทีครับวันนี้เราจะไปลุยกันนะครับกับ 2.2 Max Force เพื่อนฮะตอนนี้ฮะเราออกจากด่านชายแดนจีนเวียดนามมาแล้วฮะเราเดินทางมาถึงที่เมืองลางซองนะครับผมเป็นเมืองแรกนะครับที่ออกจากชายแดนเวียดนามมานะครับผมตอนนี้เราจอดรับประทานอาหารกันที่โรงแรมนะครับลางซองนะครับผมแล้วก็เราจะเดินทางกันต่ออีก100ประมาณ167กิโลเมตรนะครับเพื่อไปยังเมืองฮาลองเบย์จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวระหว่างการเดินทางกันดีกว่าว่าเวียดนามขับรถแล้วเป็นยังไงกับนี่เลยฮะ Isuzu Mu X นะครับ 2.2 Max Force นะครับ 163 แรงม้า เจ๋งขนาดไหน ช่วงล่างเด็ดขนาดไหน นุ่มขับสบายขนาดไหน ไปดูกัน ตอนนี้ครับเพื่อนๆฮะเราก็เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็เหลืออีกประมาณสัก 50 กว่ากิโลฮะด้านหน้าเราจะเป็นทางด่วนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนนะเราเมื่อกี้เราผ่านเส้นทางในผ่านหมู่บ้านอะไรมาซึ่งเป็นถนนแคบแล้วก็มีการก่อสร้างบ้างเล็กน้อยนะฮะก็ความสะดวกสบายนะครับของช่วงล่างของเจ้า Mu X ก็ทำให้เราเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะครับก็มีระบบเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆนะที่เขามีมาให้นะครับเรื่องเตือนก่อนการชนหรือไม่เรื่องเบรก อัตโนมัตินะที่เบรกให้นะครับก็สามารถช่วยให้เราเดินทางได้ง่ายขึ้นเยอะเลยในประเทศเวียดนามนะฮะเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถ ชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยเขาตัดหน้าตลอดเวลานะครับผมนะเหลืออีก50กิโลเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮาลองไปกินข้าวนะครับผมที่ฮาลองกันแล้วตอนนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำนะที่ร้านขายข้าวอยู่ตรงนี้นี่ร้านขายข้าวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ อีก50กิโลครับไปครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 3 ของการเดินทางครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ครับเราอยู่กันที่เมืองฮาลองนะครับผมเราจะรอนะครับออกเดินทางไปนั่งเรือชมวิวอ่าวฮาลองเบย์นะครับซึ่งมีวิวที่สวยงามอลังการมากเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมกัน และหลังจากนั้นฮะเราจะขับรถ Isuzu Mu X นะครับ 2.2 DDI Max Force นะครับกลับไปสู่เมืองฮานอยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวระหว่างการเดินทางกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนไปครับ โอเคครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ ถึงเวลา <laughs> ที่ผมจะต้องขับแล้วนะครับผมขับจากครึ่งทางนะฮะเข้าไปฮานอยแต่วันนี้เราไม่ได้เข้าที่ฮานอยนะไม่ได้เข้าในตัวเมืองเพราะเราใช้ไฮเวย์เนี่ยพุ่งตรงไปที่
สนามบิน
สนามบินเลย
ครับ
นะครับผมก็แน่นอนฮะรถเขาให้มีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความนุ่มนวลในการขับขี่อยู่แล้วนะ หลายๆคนรู้กันนะฮะว่าอีซูซุเขาเน้นไปที่นั่งสบายเน้นความนุ่มนวลเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมเครื่องยนต์นะฮะ มีอัตราเร่งที่ดีกว่า 1.9 แน่นอนยังเห็นได้ชัดอยู่แล้วเพราะว่าเขามีการพัฒนาใหม่ใน หลากหลายหลายหลายมุมนะครับผมทั้งในตัวของเครื่องยนต์ในตัวของเทอร์โบนะที่เปลี่ยนจาก wastegate กระป๋องเป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ควบคุมแทน wastegate กระป๋องนะครับผมทำให้มีพละกำลังเพิ่มขึ้นนะครับจาก
อืม
1.9 นะฮะก็เรียกได้ว่าเสริม ตรงกลางนะครับให้ระหว่าง 1.9 3.0 นะครับเพราะว่าหลายคนก็บ่นว่า 1.9 มันอืดไปนิดนึงนะเมื่อใช้งานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยในรอบต้นมันอืดไปหน่อยก็เลยเสริม 2.2 มาให้นะครับผมแต่ก็ยังบอกเลยบอกได้คำเดียวว่ายังโมขึ้นเหมือนเดิมเพื่อนนะวันนี้เราก็ขับกันชิวๆนะเวียดนามเปลี่ยนไปเยอะเพื่อนๆถนนหนทางนี่โอ้โหจากที่ผมเคยมาเมื่อหลายสิบปีก่อนเนาะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยมีไฮเวย์แบบนี้นะฮะ
สมัยก่อนอย่างเห็นได้ชัดคือจะมีเรือสำเภา
ใช่อันนั้นหายไปนะเรือสำเภาที่เป็นไม้
เป็นสัญลักษณ์ของฮาลองเบย์เลยนี่เป็นสัญลักษณ์ฮาลองเบย์ฮาลองเบย์เลยหายไปเลย
ใช่ กลับมารอบนี้เพื่อนไอเรือไม้ที่เป็นเรือสำเภานะหายไปแล้ว
ใช่ครับ
ผมถามเขาเขาบอกว่าเขายกเลิกแล้วเขาไม่ให้ใช้แล้วเขาให้ใช้เรือแบบนี้แทนก็คือมันเป็นเรือแบบสมัยใหม่อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันน่ะ
ใช่ใช่
ก็คือโอ้คราวนี้ก็เลยหมดความขลังหมดมนต์เสน่ห์ของฮาลองเบย์ไปนิดนึงเลยถ้าใครมาเที่ยวหรือจะอยากขับรถท่องเที่ยวในเวียดนามผมบอกได้เลยว่าถนนหนทางตอนนี้ขับง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นโอ้โหเนี่ย8เลนเลยนะ2ฝั่งเลยนะทางด่วนนี่พร้อมใหม่กริปเรียบกริปเลยก็สำหรับทริปนี้นะเราก็อีซูซุนะครับพาเรามาเนาะตั้งแต่
เออ ครับ
หนานหนิงแล้วนะครับผมก็สนุกสนานนะครับผมได้เที่ยวชมนะครับน้ำตกนะครับที่มีความสวยงามนะครับผมนะ
อืม ใช่
เต๋อเทียนนะเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่อยู่มีพรมแดนระหว่างเวียดนามและจีนเลยนะครับ
ถ้า
กินสองพรมแดนเลย
มองลักษณะเปรียบกับเทียบกับทีลอซูหลังจากนั้นเราก็เข้าไปพักผ่อน
นะ ครับโรงแรมลักซ์นะครับติด1 ใน 10นะโรงแรมที่หรูและแพงที่สุดในจีนโอ้เอาเรื่องนะครับ architecture นะครับโครงสร้างต่างๆเขาโชว์การเป็นดีไซน์ของตัวโครงสร้างตัววาง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
layout วาง landscape ของโรงแรมเนี่ยโอ้เจ๋งนะครับมีการออกแบบทั้งหมดนะครับและของทุกอย่างพรีเมียมหมดที่ใช้นะฮะโอ้โหเรียกว่าสุดยอดเลยเป็นเขตปกครองพิเศษเหมือนอะไร12 ปันนานะครับที่มีชนเผ่าหลายๆชนเผ่าแล้วบางชนเผ่าเนี่ยก็พูดภาษาคล้ายๆไทยนี่แหละนะครับเป็นเขาเรียกอะไร
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ อ่า ไทยดำ
ไทยดำนะฮะมั่ง
อ่า
ไทยจ้วงมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะไทยจ้วงจะอยู่ฝั่งจีนนะครับไทยดำจะอยู่ฝั่งเวียดนามเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม
นะครับผมนะก็เรียกได้ว่าภาษาคุ้นเคยกันอยู่นะฮะ
อ่า
ก็แปลกๆดีนะฮะ
การเดินทางก็บอกว่าเดินทางด้วย Isuzu MU-X นะครับ
ครับครับผมนะ
ปัจจุบันรุ่นมีการพัฒนาเพิ่มขึ้น
ครับผม
ทำให้การเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวรถเรื่องความปลอดภัยตอบสนองได้ดี
ครับ ใช่
เมื่อวานเห็นได้ชัด
โอ้โหขับมานี่มอไซค์ปาดโดยเฉพาะในเวียดนามเขาขับปาดมาอยู่ดีเขาก็ปาดเลยนะเพื่อน
ครับผม
เบรกนะชะลอนะเตือนแล้วเบรกให้เฮ้ยปลอดภัยอยู่ดีมีเด็กวิ่งตัดหน้าเบรกนะใช้ได้จริงเพื่อนๆอันนี้ปลอดภัยเลย
ของแท้อันนี้ของแท้ของแท้
นะครับอันนี้ปลอดภัย มาลองในเส้นทางนี้นะผมบอกเลยว่าอีซูซุทำถูกต้องฮะได้ลองระบบ
ครับผม
ADAS ทั้งหมดระบบความปลอดภัยทั้งหมดใช้งานได้ดี
ก็คือบนถนนจริงเนี่ย
ใช่
ครั้งแรกที่ได้ขับ
ใช่ถูก
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน smooth นะ
การ smooth ขึ้นนะครับผม
และอย่างเป็นรถที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะกับ MU-X
ใช่
ตัว RS ตัวเนี้ยน้ำหนักมากกว่ากระบะนะ
น้ำหนักเยอะแต่ก็ยังขับได้ดีอยู่นะไม่ได้อืดนะ
มากกว่า Highlander 4 ประตูที่ในขบวนนี้ทั้งหมด 10 กว่าคันเนี่ยนะ
ใช่ใช่
มี Highlander หลายคันนะครับน้ำหนักมากกว่าแต่ก็ยัง
ครับ
smooth อยู่เหมือนกัน
ใช่ smooth นะฮะก็เกียร์ดีนะครับเกียร์ดีเครื่องดีนะครับ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะฮะกับ
อ่า
PPV คันนี้นะครับน่าสนใจเลยเพื่อนๆถ้า อยากได้รถ PPV รถประเภทนี้รถอเนกประสงค์ประเภทนี้นะฮะเพื่อนๆลองดู MU-X นะครับผมว่ามันสบายดี
แต่บอกก่อนนะ 2.2 นี้ไม่มี ขับเคลื่อน4ล้อนะ
ไม่มีขับ2อย่างเดียวนะครับผมใช่ผมว่า
มีขับ2 เดียวนะ
2.2 ก็เพียงพอแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับแล้วก็ออกท่องเที่ยวต่างจังหวัดบ้างเป็นบางครั้งบางคราวไม่ได้ไปลุยอะไรเยอะนะครับผม 2.2 พอแล้วนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วย
แต่อนาคตไม่แน่นะ 3,000 อาจจะมีเกียร์8 speed ก็ได้นะ
ก็ลองดูกันต่อไปนะครับนะ
ต้องรอดูต่อไป ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราขับมุ่งหน้าเข้าสู่ฮานอยนะครับแวะทานข้าวเย็นแล้วก็บินกลับประเทศไทยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอขอบคุณอีซูซุนะที่พาเราบินเหินฟ้าข้ามมาประเทศจีนนะครับแล้วขับรถเดินข้ามพรมแดนขับรถในประเทศเวียดนามนะก็สนุกดีนะครับแล้วได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่แปลกตา
ครับ ครับ เหนื่อยถึงจะเหนื่อยแต่ก็สนุก
ใช่นะได้ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะที่เราไม่เคยมานะครับผมแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ดีนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ
ครับผม ครับ อ่า
Pumper to Pumper นะครับเจอกันสวัสดีครับ